สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาทำหัวแรงนะ หัวแรงอันนี้ซื้อมาจาก ร้านทุกอย่างยี่สิบนะ ปัญหาที่เจอบ่อยๆใช่ไหมของทุกอย่างยี่สิบ สายตัวนี้มันจะบางมากเลยนะ เวลาโดนความร้อนแล้วก็ มันจะขาดให้มันจะขาดปกติจะขาดทุกทีนะ ผมใช้มาหลายตัวแล้ว ทีนี้ผมก็จะมาดัดแปลงเปลี่ยนสายตัวนี้ใหม่นะ อันนี้สายเดิมนะ สายเดิมนี่ผมดึงขาดแล้วนะ มันพังมากเลย อันนี้ก็ทิ้งไปสายนี้ ขั้นตอนแรกเราก็จะ ถอดน็อตก่อนนะ ตัวนี้ กล้องมันโฟกัสไหม อันนี้ผมก็ได้ต่อไปแล้วนะ อันนี้สายผม สายอะไรก็ได้ที่มันทนๆแล้วกัน สายนี้จะเส้นใหญ่หน่อยนะ อันนี้ผมได้ต่อให้เสร็จแล้วหมดแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆจะทำตามก็อันนี้เลย หาสายใหม่มาต่อตรงนี้เลยสองสายนะ ไอ้ข้างบนไม่ต้องมายุ่งมัน อันนี้ผมก็ใช้สกอตเทปพันนะ อันนี้ก็ทำการต่อที่เหลือนะ ที่เหลือก็ใส่ลงไปเลย ใส่ลงที่เดิมนะ เข้าไปที่เดิมเลย ดูรูให้ตรงเลยนะ นี่รูขันน็อตนะ เอาละ เราก็จะมาทดลองดู ว่ามันจะติดหรือว่าจะพังนะ <laughs> นี่รูปลั๊กผมนะ ผมจะวางนี้ก่อนนะ เดี๋ยวรอสักสิบนาทีแล้วกัน ผมว่าน่าจะไม่นานนะ คือสายมันใหญ่อาจจะร้อนไวก็ได้ ต่างกับของเดิมสายมันเล็ก เดี๋ยวผมขอหยุดหยุดคลิปไว้ก่อนแล้วกัน โอเคนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ร้อนเร็วนะ ร้อนแล้วนะ คือมันร้อนเร็วมากเลย ไอ้นี้อย่าลอกเลียนแบบนะ โอเค โอเค ร้อน อันนี้ผมก็ ไม่มีตะกั่วนะ นี่ก็ไม่ได้ทดลองให้ดูว่ามันใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวลองอันนี้ก็ดูก็ได้ มันมีควันออกนะ ผมก็ไม่รู้มันมาจากไหน เดี๋ยวค่อยแกะดูอีกที มันคงไม่ใช่ตะกั่วนะ เดี๋ยวผมค่อยซื้อตะกั่วมาลองดูดีกว่า อันนี้ก็ใช้ได้นะ แต่ควันไม่รู้มาจากไหน เดี๋ยวผมค่อยแกะดูอีกที อันนี้ก็เป็นอันจบคลิปนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ อันนี้ก็ผมลาก่อนนะครับ